ส่วนผลตอบแทนจะเป็นยังไงไม่ว่ากัน
โอ้ตอนนั้นไม่ได้คิด
ไม่ได้คิดเลยนะ
ครับมันว่า
บางคนเขาคิดว่าเลี้ยงจะได้กำไรหรือเปล่าจะขาดทุนหรือเปล่าของคุณอาคิดไหม
ไม่
เพราะอะไรถึงไม่คิดครับ
ขอให้เขาได้กินดีอยู่ดี <laughs> สุขภาพเขาดีอ่ะ มันอ้วนอย่างเงี้ยเราปล่อยไปมันดูมันก็ชื่นใจเราเองอ่ะ
อันนี้ความสุขเลยนะนี่
ใช่
คือไม่จำเป็นว่าจะต้อง ผู้ชมครับส่วนมากเราจะเห็นคอกวัวเป็นเสาเป็นอะไรเนาะ
ใช่
อันนี้เป็นปูนแล้วก็เอาไม้ไว้บนปูนเนาะ
เนี่ยคิดเองทำเอง
ดีไหมคุณอา
ก็ มันก็ไม้เราก็ไม่ผุง่ายใช่ไหมล่ะ
ครับผม
มันถึงดินปลวกก็ไม่ขึ้น
แล้วมันมองเห็นง่ายดีเนาะว่ามีปลวกหรือเปล่าเนาะ
ครับ
อ๋อคุณอาหนุนทุกอันเลยเหรอ
โอ้ผม
สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ที่นี่ที่ไหนครับ
ที่นี่บ้านดูหัวนาครับ
ตำบล
ตำบลประดู่
อำเภอ
อำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ครับผม
คุณอาชื่ออะไรครับ
ชื่อนายสมันต่างทองครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปไล่เรียงแนวคิดวิธีการเลี้ยงวัวไปชมกันครับอันนี้คือคอกวัวของคุณลุงเนาะ
ครับใช่ครับ
เลี้ยงวัวสายพันธุ์อะไรบ้างครับนี่
ก็ แต่ก่อนก็เลี้ยงพื้นบ้านเนาะอันนี้
เลี้ยง พื้นบ้านเมื่อก่อน
ใช่ ตัวหนึ่งแล้วก็ซื้อมาอีกตัวหนึ่ง
ครับผม
อันนี้ จะเป็นบามันเนาะ
ครับผม
นั่นแหละ
มีพื้นบ้านกับบรามัน
ใช่
เมื่อก่อนเลี้ยงวัวพื้นบ้าน
ครับ
เจอข้อดีอะไรของวัวพื้นบ้านบ้างครับ
อ๋อวัวพื้นบ้านคือ กินไม่เลือก
กินไม่เลือก
ครับไม่ยากเลย ไม่อยู่
เลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายถ้าเป็นพื้นบ้านนะเลี้ยงง่าย
ครับผม ทำไมวัวที่นี่อ้วนจังเลยครับ
โอ้อันนี้วัวมันมีอึดหญ้า
ยังไงนะ
หญ้ามันไม่อึด
หญ้าไม่อืด หญ้าเหลือเฟือ
หญ้าก็พอได้กินมาหญ้าปลูกไว้อยู่ก็ นี่ก็เพิ่งเอาเข้าคอกให้กินตัวละถุงอ่ะแต่ละวันอ่ะ ถ้าเป็น ฤดูฝนก็ ให้ตัวละ2 ถุงมั่ง3 ถุงมั่ง
ครับผม
นี่ก็
อ้วนมากๆเลยเนาะ
มี ไอ้ รำเสริมตอนเช้า
รำก็คือรำสีข้าวนะ
รำ ครับ
ไม่ได้ซื้อเขานะสอบถามนิดหนึ่งครับคุณอาทำไมวัวอ้วนจังเลยครับให้กินยังไงบ้างครับ
นี่นะ
ครับผม
ก็กินมันชาวบ้านก็กินนั่นแหละแต่กินยาเยอะหน่อยเท่านั้นเอง
เน้นหญ้า
กินยา
อ๋อครับผม
เละ อันนี้ซื้อมา26,000
ราคาดีนะ
มันจะเป็นวัวสาวแต่ก่อนผมมาเลี้ยงอยู่ปีหนึ่ง2 ปีถึงจะได้ลูก
อ๋อซื้อตอนนั้นซื้อวัวสาวมาเลี้ยง
ซื้อวัวสาวนี่ขนาดนี้เราซื้อมาแต่ก่อนนี่
ทำไมถึงซื้อวัวสาวมาเลี้ยงครับคุณอา
ก็ พาแม่บ้านไปดูแกก็ชอบเนาะ
ทำไมบางคนเขาชอบซื้อวัวท้องวัว
ชอบแล้วก็ซื้อเลย
แก่วัวมีอายุมาเลี้ยงเนี่ย
ผม ไม่รู้แหละ
คุณอาซื้อวัวสาวมาเลี้ยงเพราะอะไร
เพราะอย่างน้อยมันก็ อายุมันก็ใช่ไหมล่ะอายุมันก็ยืนไปอีกอ่ะ
ครับผม
ถ้าซื้อก็แก่มันก็อยู่กับเราไม่ได้นานใช่ไหมล่ะ
อ
ตืรงนี้เราก็
ม ครับผมคือที่นี่ชอบซื้อวัว เด็กๆมาเลี้ยง
ใช่
ตัวนี้ก็เหมือนกัน
เหมือนกันไอ้นี้สองตัวนี้29,000
สองตัวนี้29,000
ใช่
พูดเป็นเล่นไปจริงนะ
จริง ไอ้นี้ตัวใหญ่นี้26,000ซื้อคนละเดือน
คนละเดือนปีนี้
ปีนี้แหละ
โอ้คู่เนี่ย
คู่นี้29,000
29,000
ไอ้นี้26,000
คุณอาไปซื้อที่ไหนครับ29,000เนี่ย
นี่ซื้อตลาดนัด
โอ
ไอ้นี่เขาพ่อค้าเขาว่าแม่มันตายผมก็เลยสงสารเอามาด้วยแต่ก่อนมันผอมๆนี่
้ อ๋อครับผม
มาเขาว่าได้แค่4 เดือนไอ้นี่มันซื้อมาตอนนั้นเขาว่า6 เดือน7 เดือนเอง
แต่ซื้อมานี่วัวผอมหรือวัว
ตอนนี้มันอย่างนี้แหละแต่ตัว
สภาพอย่างนี้เลย
แต่ตัวน้อยมันผอมมากเลยอ่ะซื้อมาแต่สงสารมันเขาว่า
อ๋อ ครับผม แม่มันตาย
แม่มันตาย
ก็เลยซื้อมาเป็นเพื่อนกันอ๋อ
<laughs> ใช่มัน ไปดูเขามันนอนอยู่ด้วยกันใช่ไหมล่ะ
ครับผมคู่นี้20,000เท่าไหร่นะ
29,000
29,000
ครับ
คุณอาคิดว่าถ้าเลี้ยงวัวลักษณะเนี้ยได้กำไรไหม
ผมไม่ได้คิดถึงกำไรนะผมเพียงแค่ไอ้ผมมีความสุขเท่านั้นเอง
อืมแค่มีความสุข
ใช่
ทำไมถึงว่างั้นครับคุณอา
เอามันก็แก่แล้วมันจะมีอะไรทำเนาะ แล้วเราก็ได้ดู พยายามทำให้มันเชื่อง ให้อยู่ เล่นกับเขานี่เชื่องทุกตัวนะผมอ่ะ
ทำยังไงบ้างทำให้วัวเชื่องนี่
เชื่องมันก็ไม่ยากด้วยล่ะเราก็ ลูบหัวแปะนั่นนะก็มีไอ้พวกแปรงถูผ้าอะไรเลยแปรงถูขนมันอ่ะ
ครับผม
นี่อย่างนี้
อ๋อพยายามจับพยายามสัมผัสมันใช่ไหม
ใช่ให้อยู่ หอมกอดหอมได้เหมือนลูกหมาเลยแหละ
โอ้อย่างนั้นเลยครับผม ตัวนี้26,000เนาะ
ใช่
ถึงขายเป็นเนื้อก็ยังได้กำไรนะผมว่านะ
แต่ว่า ผมไปดูเราชอบแต่แม่บ้านผมแต่ว่าเขาจะชอบตัวเล็กๆอย่างนี้นะแพงก็ช่างแต่ว่ามันสวยเขาว่า
อ๋อ ครับผม ความสวยของคุณอาที่ดูวัวเนี่ยดูอะไรบ้างเป็นองค์ประกอบ
ผมชอบวัวสีแดง
ชอบวัวสีแดง
ใช่แดงแล้วก็ ดูแต่ผมก็ดูวัวไม่เป็นเนาะแต่ว่า ดูสภาพวัวมันแข็งแรงไหมลำตัวมันใช้ได้ไหมไอ้ขาคืออะไรมันใหญ่ไหมเท่านั้นเอง
อ๋อ
ครับให้อยู่
ครับผมเน้นก็คือหนึ่งเป็นบราหมันสีแดง
ครับ
สองก็คือแข้งขาใหญ่
ใช่ให้อยู่
อันนี้คือจะซื้อมาเลี้ยงเลย
ครับ
ครับผม
ให้อยู่
สังเกตเนาะคอกวัวของคุณอานี่ทำไมมัน แห้งสะอาดขนาดนี้ครับ <laughs> จัดการยังไงบ้างครับ
โอ้นี่ แม่บ้านผมโกยมูลมันออกไงผม
ทุกเช้าเลย ทุกวัน
ถ้าผมอยู่ผมจะโกยทุกเช้านะจะให้เขาอย่างนี้เลยแหละ
อ๋อ ครับผม
จะไม่ให้เขานอนทับ ถ้าเพื่อนผมจะล้างเลย ล้างให้เขา
อ่ะผมถามนิดหนึ่งนะอะไรดลใจให้ทำอย่างนี้
ก็ เห็นเขาสุขภาพดีนะ ดูแล้วมันก็สวยตลอดใช่ไหมล่ะ
ครับผม
พวกทำไมมูลมันติดตัวติดอะไรไม่นอนทับเราก็ ถ้าล้างมันก็เคยตัวกับเรา มันไม่หนีไม่อะไรใช่ไหมมันก็เชื่องไม่อยู่ครับ
อ๋อครับผม เลี้ยงประดุจเทพเลยเนาะ <laughs> ดูแลดีมากๆเนาะ
มันลูก
อ๋อยุงไม่ให้กัดขี้ไม่ให้ตอมเนาะโอ้คุณผู้ชมครับดูแลดีมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นวัวไทยบ้านหรือวัวบรามันดูแล
ครับ เท่ากัน
<coughs> ดูแลดีเหมือนกัน
นะครับ ครับ ไม่ได้เลือกไม่ได้เลือก
เท่ากันเลย ไม่ได้เลือกเนาะ
ครับถ้ามาอยู่ที่นี่นะ
ครับผม
ก็ไม่ค่อยเป็นโรคนี่ล่ะ
ถ้าดูแลดี
ไม่ ครับ
วัวก็จะสุขภาพดี
ไม่อยู่ ครับไม่รู้ที่เราเอาใจใส่ด้วย
ครับผม
ดูอาการเขา
แสดงว่าสังเกตวัวทุกวันเลย
มันก็ตัวไหนกินยาไม่กินยาเราจะรู้เลย
ครับผมส่วนขี้วัวนี้พอเสร็จแล้วปุ๊บก็ยกไปกองไว้ตรงนั้น
นั่นครับใช่
เอาไปขายหรือว่าไงครับ
ก็นี่เดี๋ยวจะคนใส่ไปใส่นะ
อ๋อแค่ได้ขี้วัวผมว่าก็โอเคแล้วนะเลี้ยงวัวนะ
ครับ ใช่ ใช่
ครับผมเดือดร้อนเรื่องราคาไหม
ตอนนี้ มันยังน้อยอยู่ยังไม่อยากขายหรอก ครับไม่อยู่อยากเลี้ยงดูไปเรื่อยๆอ่ะ
ครับผม
ไม่ได้เกี่ยวว่าเรื่องราคาเรื่องอะไรหรอก
เป็นความสุขใจเนาะ
ครับ
ครับผม
อยู่อะไร อาศัยถ้ามันเชื่องก็อยู่ได้นาน ถ้าตอนไหนดื้อๆก็ไม่แน่เด้
ขายแน่นอนใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่
ผู้ชมครับส่วนมากเราจะเห็นคอกวัวเป็นเสาเป็นอะไรเนาะ
ใช่
อันนี้เป็นปูนแล้วก็เอาไม้ไว้บนปูนเนาะ
เนี่ยคิดเองทำเอง
ดีไหมคุณอา
ก็ มันก็ไม้เราก็ไม่ผุง่ายใช่ไหมล่ะ
ครับผม
มันไม่ถึงดินปลวกก็ไม่ขึ้น
อ๋อ แล้วมันมองเห็นง่ายดีเนาะว่ามีปลวกหรือเปล่าเนาะ
ครับ
อ๋อคุณอาหนุนทุกอันเลยเหรอ
โอ้ผมนับเสาแล้วก็ทำเอา
ทำเป็นบล็อกปูนก่อน
ใช่บอกปูนก่อนแล้วคิดไว้
แล้วก็เอาไม้มาไว้บนปูน
ใช่
ไปเจอที่ไหนมาครับ
นี่คิดเอาเอง
คิดเองทำเองเลยอ๋อ
<laughs> ใช่ นี่ก็ทำคนเดียวนี่
ครับผมทำไมถึงใช้ไม้ไผ่เป็นองค์ประกอบครับคุณอา
โอ้เพิ่นไม้ไผ่อยู่สวนน้ำมันท่วมมันล้ม
อันนี้เป็นรางอาหารเนาะคุณอาเนาะ
ใช่
ครับผม
อันนี้ทำง่ายๆเดี๋ยวบ้านเลยมี วัสดุอะไรเหลือใช้ใส่เอา
อ๋อไม่ได้ทำแบบว่าสวยหรู
ใช่ไม่
เน้นว่าวางใช้ประโยชน์ได้เนาะ
<laughs> ใช่
เน้นคอกวัวสะอาดเนาะ
อยู่ ครับเน้นคอกวัวสะอาดอย่างเดียวไอ้อยู่ครับ
ครับผม ครับผมมีแมลงวันอะไรบ้างไหมครับ
มีครับมี
แต่ไม่เยอะเท่าไหร่
ก็ ถ้าไม่วันก็ใช้ยาฉีดอยู่ ครับฉีดเรื่อยๆ
อ๋อ ครับผม
ก็ นี่ก็ บางทีก็ต้มยูคา ใช้ใบยูคาครับไอ้ตะไคร้หอมครับ
ทำยังไงบ้างครับ
เอามาต้ม แล้วก็เอาจะน้ำมาราดก็ได้หรือจะฉีดใส่อัวใส่อะไรก็ได้แต่ถ้าเป็นพวกใบยูคานะฉีดใส่อัวเลย ครับแต่ถ้าเป็นพวกสารเคมีผมจะฉีดลงล่างอย่างเดียว
อ๋อ
ให้อัวออกก่อนแล้วก็ฉีด
คือ ครับผมคือถ้าเป็นสารเคมีจะฉีดเฉพาะที่คอก
ครับ
แต่ถ้าเป็นสมุนไพรที่เราต้มเองจะฉีดที่วัวได้
ใช่ฉีดใส่อัวใส่อะไรเลย
ช่วยได้ไหมครับคุณอา
มันก็ ระดับหนึ่งนะ
ระดับหนึ่งเนาะ
ครับ
ดีขึ้นเนาะ
ดีขึ้น
ครับผมใช้ใบยูคากับ
ครับ
ตะไคร้หอม
ใช่ถ้าเป็นยุงก็กลางคืนก็เอามาเผาใส่ไฟอ่ะ ก่อไฟแล้วก็พวกใบสะเดาพวกนี้
ครับผม ทำไมถึงเอายางรถยนต์ใส่อย่างนี้ครับคุณอา
ต้อง วัว ถ้าเป็นตะคุเปล่าๆนี่วัวมันจะชนมันเล่น
ครับ มันเล่นคือ
มันเห็น มันเอาหัวชนอ่ะแล้วก็น้ำเราก็จะหกมันจะเปียก
อ๋อ ครับผม
ครับถ้าว่าอย่างงี้มันชนยังไงมันก็ไม่หก
คุณอาทำทุกอันเลย
ใช่
โอ้
อยู่ทุกตัวนี่ก็
ครับผมไปเจอที่ไหนมาครับนี่
ไหนนี่ก็ประสบการณ์เอง
โอ
เคย้วางแล้วมัน <laughs> อยู่
ครับผม
โดยเฉพาะไอ้ตัวนั้นเนี่ยถ้าน้ำหมดปุ๊บมันจะกัดครุเลยเลยกูเวียงทิ้งเลย
อ๋อ อย่างนั้นเลย ไปเนี่ยผู้ชมครับคุณอาทำทุกอันเลยเนาะ
นี่ เที่ยว ใช่
อ๋อ เยี่ยมเลยนะผู้ชมครับใครจะทำตามก็ทำได้เลยเนาะ
ใช่
ประสบการณ์นะผู้ชมครับบางทีไม่มีในตำราเนาะ
ไม่มีครับ
อันนี้นอกตำราจริงๆเนาะ
ใช่
คือตอนนี้วัวราคาถูกมากๆเลย
ถ้าใครซื้อเลี้ยงในช่วงนี้นะพอซื้ออยู่
เหมาะเลย
ใช่ถ้ามีทุนมีอะไรนี่
ครับผมถ้าเมื่อช่วงแพงตัวนี้ 26,000 ไม่อยู่เนาะผมว่านะ
โอ้
อย่างน้อยต้องมี 35,000 หรือประมาณ
ไม่อยู่เลย ครับ
40,000 เนาะ
ใช่
ครับผม ไอตัวเล็กนี้เหมือนกันคู่นี้นะไม่อยู่ที่ 26,000 แล้วคุณอาเนาะ น่าอยู่ที่ประมาณ 35,000 ถึง 40,000 นะผมว่านะ
เออใช่
ดูลักษณะโครงสร้างของวัวแล้วเนี่ยไม่ใช่ขี้เหร่นะผู้ชมครับ เป็นโชคดีของคนที่อยากจะเลี้ยงจริงๆนะคุณอาเนาะ
เราก็ไปหาดูเอาครับ ราคาขนาดไหนหมื่นกว่าบาทก็มีแต่ก็สวยเหมือนกันไหน
ครับผม
ไอ้อยู่แต่นี่แม่บ้านก็ชอบ
เคยคิดมาก่อนไหมครับว่าจะต้องมาเลี้ยงวัว
โอ้ยมัน คิดอะไรก็อาชีพเก่าผมแต่ก่อนแล้วก็เลี้ยงแต่วัวนั่นแหละ
อ๋อ
ตั้งแต่เด็กมา
ครับผม
อยู่แต่มันเลี้ยงไอ้
พื้นบ้านเรา
วัวไทยบ้านใช่ไหม
ครับผม เริ่มต้นจากไปขอวัวของคุณแม่มาเลี้ยงหนึ่งตัว
ใช่
แล้วอะไรผลักดันให้ไปซื้อวัวมาเพิ่มครับคุณอา
ก็มันไม่มีเพื่อน มันตัวเดียวมาดูโดดๆอย่างนั้นแหละ
ทำไมถึงว่าไม่มีเพื่อนครับ
เอาก็วัวมันตัวเดียวเนาะมันยังไม่มีลูกมีอะไรก็ มีทุนหน่อยก็เลยไปซื้อ วัวบราห์มันมาตัวหนึ่งแต่ว่า
อ๋อไม่ อาการของวัวไม่มีเพื่อนเป็นยังไง
มันก็เงาเงาแล้วเนาะ <laughs> ชัดเจนเลยไหนมาอยู่ก็ซุ่มอย่างนั้นแหละ
ชัดเจนเลยบ่ อ๋อ
ใช่
พอซื้อมาสองตัวปุ๊บเป็นยังไงครับทีนี้
ตอนนั้นก็มีเพื่อนอยู่
มันสดชื่นไหม
มันก็สดชื่นอยู่ มันก็กับคนเราแหละเนาะอยู่คนเดียวก็ มีเพื่อนแต่ใหม่ๆก็ไม่กล้าปล่อยใช้กันหรอกไอ้ ตัวนี้มันจะดื้อหน่อยตัวใหญ่อะ
ครับผม
วิ่งชนตลอด
เมื่อก่อนคุณอาเลี้ยงวัวไทยบ้านเนาะ
ใช่
ทำไมถึงขยับมาเลี้ยงวัวบรามันครับคุณอา
เห็นตัวมันใหญ่ ตัวใหญ่แล้วก็มันสวย ครับ อยาก
อยากลองดู
ใช่อยากมีแม่บอกแม่อะไร เราก็เทิร์นได้เลี้ยงนะเนาะก็อยากดูสวยๆหน่อย
ครับ
อยู่
อ๋อเป้าหมาย
ราคาเนี่ยไม่เกี่ยงหรอก
ราคาไม่เคียง
<laughs> ใช่
ขอให้แต่สวย
ใช่ใช่
ตอนนี้ในรังอาหารนี่ฟางใกล้จะหมดแล้วเนาะ
ใช่ครับ
คุณอาบอกว่าตอนกลางคืนคุณอาจะเอาฟางมาทิ้งไว้ให้วัว
ใช่
ทำไมเลยครับ
เอาก็กลางคืนมันจะได้เคี้ยวเอื้องเคี้ยวอะไรมั่ง
ทำไมครับคุณอา
เอาก็ มันมีฟางกินมันก็ ขี้มันจะแข็ง ครับ
อ๋อ
มันขี้ไม่เหลว
ครับผม
เออ
และที่สำคัญคือได้เคี้ยวเอื้องด้วย
ใช่
ประโยชน์ของการเคี้ยวเอื้องมีเยอะไหมคุณอา
มีครับมีอยู่ วัวเราสุขภาพดีด้วย
อ๋อ
ครับได้อยู่
ครับผม
ขี้ไม่เหลว
ขี้ไม่เหลวเนาะ
ครับ
ครับผมฟางนี้ต้องราดอะไรไหมครับหรือว่าไง
ไม่ครับ
วางเพียวๆเลย
เล็กๆ ใช่อยู่เพียวๆเลยก็
เช้ามาหมดเกลี้ยง คือตอนนี้เนาะราคาวัวถูกๆเนาะ
ครับ
คุณอาลงทุนเยอะนะนี่ทำคอกทำอะไรมาตรฐานเลยนะ คิดว่าคุ้มไหม
โอ้ มัน คิดว่าจะเลี้ยงเขาอะเนาะจะให้เขาอยู่ตากฝนมันก็ไม่ได้อยู่ตากแดดมันก็ไม่ได้
อื ม
ผมก็ลองคิดดูทำก็ทำให้เขาดีเลยอ่ะ
ครับผม
เพราะไม้เราก็ไม่อึดใช่ไหมล่ะไม้มัน น้ำมันท่วมแล้วมันก็ตาย
ครับผม แสดงว่าก็คือคิดว่าคุ้มแน่นอน
มันก็ต้องทำอ่ะคมไม่คมมันก็ต้องทำอ่ะ
อืม ครับผมอย่างน้อยได้เลี้ยงแล้วเนาะ
<laughs> ใช่มันได้เลี้ยงแล้ว
ทำให้ดีไปเลยเนาะ ครับผม ส่วนผลตอบแทนจะเป็นยังไงไม่ว่ากัน
โอ้ตอนนั้นไม่ได้คิด
ไม่ได้คิดเลยนะ
ครับมันว่า
บางคนเขาคิดว่าเลี้ยงจะได้กำไรหรือเปล่าจะขาดทุนหรือเปล่าของคุณอาคิดไหม
ไม่
เพราะอะไรถึงไม่คิดครับ
ขอให้เขาได้กินดีอยู่ดี <laughs> สุขภาพเขาดีอ่ะ
อ
มันอ้วนอย่างเงี้ยืเราปล่อยไปมันดูมันก็ชื่นใจเราเองอ่ะ
ม อันนี้ความสุขเลยนะนี่
ใช่
อืม
ผม
คือไม่จำเป็นว่าจะต้อง
ไม่จะเป็นว่าจะต้องได้ขายได้อะไรดอก
ในระหว่างที่เลี้ยงอยู่นะ ขอให้เขามีความสุขใช่ไหม
ใช่เขาอยู่
ได้กินดีอยู่ดีเนาะ
ได้กินดีอยู่ดี
อันนี้คือขี้ประมาณ2 เดือนนะคุณอาเนาะ
ครับครับ
ทำไมต้องเอามาไว้ตรงนี้ครับ
เอามันก็ตรงนี้มันร่ม ถ้าเอาไว้กลางแดดเวลาฝนไปแล้วมันหนัก
อืม
อันนี้3
ครับผม
เดือนก็เก็บครั้งหนึ่ง
เก็บไปเท3 เดือนเท3 เดือนเทโอ้ผู้ชมครับ
ใช่
ไม่ใช่ว่าจะเลี้ยงวัวทำเล่นๆเนาะอันนี้ทำจริงเลยนะเนี่ยลงทุนขนาดนี้ลงมือขนาดนี้นะ กำไรไม่ต้องถามหาเนาะ
ไม่ชอบ
ครับผม
ได้ขี้มันนั่นแหละ
ได้ขี้มาเนาะ
ได้มูลในวัวได้ไปใส่นาใส่อะไรก็ช่วงนี้
ครับผมแสดงว่าข้าวเครื่องก็ใช้ขี้วัวเลย
ใช่
เคมีน้อยลง
ก็ มันก็สวย เอา
สุดท้ายนะครับอยากให้คุณอาฝากข้อคิดดีๆถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวต้องทำไงบ้างครับ
ถ้าเลี้ยงวัวก็ต้องหนึ่งใจต้องรักกับไอ้อยู่มัน ไม่ใช่ว่าเลี้ยง จะเอาแต่กำไรเขาอย่างเดียวมันไม่ใช่หรอกครับ ต้องรักเขาด้วย อัน กำไรนั้นมันเป็นส่วนต่างเฉยๆหรอกแต่ยังไม่เหลือ
ครับผม
พูด
เลี้ยงเพื่อ
ถึงผมนะ
ครับผมเลี้ยงเพื่อความสุขจริงๆอ๋อโอเคครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ผู้ชมมีความสุขกับการรับชมเจอกันคอกหน้าครับสวัสดีครับ
มันจะเกี่ยวกับคนอื่นนะ ครับ